ฮัลโหล ฮัลโหล หวัดดีมีความสุขค่ะทุกคน ตอนนี้นะอยู่ที่เมืองมุตเตนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พามาชมความงามบรรยากาศที่เมืองมุตเตนกันค่ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูสปริงหรือฤดูใบไม้ผลินะคะ มองไปทางไหนก็จะเห็นดอกไม้แล้วก็ต้นไม้สดใสสวยงามไปหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะดอกทิวลิปกับดอกซากุระค่ะ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากสถานการณ์เครียดๆในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็หลายๆเรื่องรอบตัวเรานะคะ เหมือนกับว่าโลกเรานี้จะอยู่ยากลำบากขึ้นทุกวันเลยค่ะ การมองดอกไม้ต้นไม้ที่สวยงามก็ช่วยให้เราผ่อนคลายไปได้เหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆชื่นชมความงามของดอกไม้แล้วก็ความงามของบรรยากาศเพื่อผ่อนคลายกันนะคะ น่าเสียดายที่ดอกทิวลิปนี้มีอายุสั้นค่ะ ถ้าบานแบบนี้อีกไม่นานก็จะต้องร่วงโรยแล้วนะคะ เห็นสวยงามแบบนี้ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมด้วยกันค่ะ ดอกสีเหลืองนี่ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บ้านเรือนของชาวสวิสก็จะสะอาดร่มรื่นน่าอยู่ดีนะคะ ชาวสวิสถูกปลูกฝังให้มีระเบียบวินัยตั้งแต่ยังเป็นเด็กอนุบาลเลยค่ะ เราจะสังเกตได้ว่ามองไปทางไหนก็จะสะอาดและสบายตานะคะ ตั้งแต่หน่อยมาอยู่ที่นี่ยังไม่เคยเห็นแหล่งเสื่อมโทรมเลยค่ะ เป็นเพราะว่ารัฐบาลสวิสให้ความใส่ใจกับทุกเรื่องค่ะ และใส่ใจกับเรื่องเล็กเรื่องน้อยแม้กระทั่งสัตว์ข้ามถนนค่ะ ที่นี่จะมีป้ายสัญลักษณ์เตือนว่าสัตว์กำลังข้ามถนน เช่นหอยทากข้ามถนน กบข้ามถนน กรุณาขับช้าๆค่ะ จึงไม่แปลกเลยที่รัฐบาลสวิสดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนดีมากค่ะ เรียกได้ว่าดูแลตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ จนกระทั่งตายเลยค่ะ ซึ่งการรักษาพยาบาลของที่นี่ ถ้าเราเป็นคนไข้เราสามารถบอกหมอได้ว่าเราจะเลือกเป็นยาเคมีหรือยาสมุนไพรค่ะ หลายๆประเทศในแถบยุโรปก็มีมาตรฐานแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ประเทศไทยเราก็มีคุณหมอเก่งๆดูแลรักษาสุขภาพคนไข้ได้ดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งหน่อยก็เจอมาเองกับตัวแล้วค่ะ หน่อยเป็นเบาหวานขึ้นไปถึง 700 อาการเป็นตายเท่ากันหมอระดมกันช่วยถึง 4 คนเลยค่ะ ต้องขอชื่นชมคุณหมอจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ คุณหมอเก่งมากค่ะ แล้วก็ช่วยอย่างสุดความสามารถเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะ